สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนชาวราศีสิงห์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้อาจารย์นีน่าทาโร่นะคะก็จะมาทำนายดวงชะตาของคุณนะคะประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เทวดาประจำตัวนะคะอยากจะบอกอะไรถึงคุณนะคะต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นหัวข้อคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเพราะฉะนั้นก็ โปรดฟังแบบมีสติกันด้วยนะคะขอแนะนำตัวเองนะคะถ้าใครอยากจะรู้ว่านีน่าเป็นใครมาจากไหนก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ nina tarot online dot com ได้เลยนะคะหรือว่าสนใจอยากจะดูดวงนะคะแบบส่วนตัวคือ แอด nina tarot มาได้เหมือนเดิมนะคะอ่าแอดส่วนตัวมาก็ได้เลยนะคือเป็นอ่าแอดนำหน้านะคะแล้วก็นีน่าทาโร่นะคะเป็นภาษาอังกฤษนะคะอ่ะโอเคเอ่อเดี๋ยวนีน่าขอพลังงานนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะคะเทวดาประจำตัวของคุณนะคะขอพลังงานสิบใบนะคะไพ่ทาโร่สิบใบนะ อ่ะใบแรกนะคะ ห้าดาบนะคะใบแรกห้าดาบนะ อืม เด็กถือถ้วยนะคะ อัศวิน อัศวินถือเหรียญนะคะ เก้าเหรียญ อัศวินถือไม้เท้า เด็กถือดาบนะคะ เด็กถือไม้เท้า สองถ้วย อืม แล้วก็อะไรเนี่ยหนึ่งไม้เท้านะคะหนึ่งไม้เท้า สุดท้ายคือเด็กถือเหรียญนะคะ เออพลังงานค่อนข้างดีอยู่นะคือเมื่อก่อนนี้น่ารู้สึกว่าคุณค่อนข้างสับสนตัวเองค่อนข้างวุ่นวายหลายๆเรื่องหลายๆอย่างมันเข้ามาแบบประเดดังในชีวิตประเดประดังเข้ามาตลอดอะทุกทิศทุกทางแต่ส่วนใหญ่แล้วตอนนี้คือน่ามองว่ารอบๆข้างหรือว่ารอบๆกายของคุณอะดูไม่มีปัญหาแต่ที่มีปัญหาคือจิตใจของคุณเอง มันเล่นกับความรู้สึกของคุณเองนะคะเดี๋ยวน่าขอดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ก่อนนะคะว่ามีบารมีของพระองค์ใดบ้างนะคะที่คุ้มครองแต่ว่าเห็นเป็น บารมีของหลวงปู่นะ มีหลวงปู่ดูลนะคะที่สุรินทร์หลวงปู่ฟั่นนะคะสกลนครหลวงพ่อจรัญสิงห์บุรีนะคะแล้วก็หลวงปู่ดูที่จังหวัดอยุธยานะคะ ท่านคอยคุ้มครองคุณแล้วก็คุณยังมีบารมีของพ่อปู่พญานาคก็คือพญาอนันตนาคราชนะคะคอยคุ้มครองนะคะ เอ่อเดี๋ยวนะมีพระนารายณ์พระแม่ลักษมีด้วยนะองค์พญาครุฑ มีพี่ไข่อ่ะอืมมีพี่ไข่ด้วยนะคนกลุ่มนี้สิงห์อ่ะมีพี่ไข่ เออแล้วก็มี เดี๋ยวนะคะ เอ้นี่น่าเห็นเป็นพระนเรศวรมหาราชแล้วก็พระสุพรรณกัลยาด้วย อืมมีครอบครัวขององค์มหาเทพด้วยนะคะจะเป็นพระพิฆเนศพระศิวะนะคะพระแม่อุมานะคะพระขันธกุมารนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่กับคุณณตอนนี้นะคะณปัจจุบันนี้นะคะอ่ะโอเคพลังงานของคุณนะเดี๋ยวน่าขอดูซิว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาของคุณทุกครั้งที่คุณทำบุญหรือทำความดีของคุณและคุณก็ยกให้กับท่านเนี่ยท่านได้รับบุญกุศลจากคุณบ้างหรือไม่นะคะท่านได้รับบ้างหรือไม่นะคะ The Hierophant เลยนะอืม The Hierophant ไพ่พระสังฆราชขึ้นนะคะแล้วก็ Judgment นะคะมารับพลังบุญจากคุณคือทุกครั้งที่คุณส่งบุญให้อะนะคะหรือคุณพยายามที่จะรักษาศีลห้าให้กับท่านยกบุญให้กับท่านน่ะท่านมารับบุญจากคุณแล้วก็ คือลักษณะเหมือนกับว่าท่านอวยพรคุณ อวยพรอวยชัยคุณแล้วก็ เหมือนท่านได้ยินในสิ่งที่คุณขอและท่านก็ตอบรับในสิ่งที่คุณขอด้วยคุณขออะไรไปท่านประทานพรให้ นะคะแต่ท่านบอกว่าทุกครั้งที่คุณน่ะจะทำบุญ จะทำบุญให้กับท่านหรือว่า เอ่อเป็นพลังบุญด้านดีก็ตามทุกครั้งเนี่ยคือคุณจะมีมารมาผจญอืมมันดูเหมือนกับว่าบริวารนะคะเช่นบริวารพี่น้องจะไม่ค่อยเอื้ออำนวยไม่ค่อย support คุณในเรื่องของการทำบุญหรือว่าอาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรอ่าเจ้ากรรมนายเวร รอบๆตัวของคุณเนี่ยอาจจะเป็นดวงจิตดวงวิญญาณอะไรพวกนี้ค่ะเหมือนกับว่าไม่ค่อยไม่ค่อยเปิดทางให้คุณอ่ะได้ได้ทำบุญถึงท่านอะไรประมาณเนี้ยอืมแต่ว่าท่านก็ยังได้รับบุญจากคุณอยู่ดีอะนะคะทุกครั้งเวลาที่คุณนึกถึงท่านเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเหมือนกับว่าเอ้ยทำไมมีมารผจญตลอดเลยจะจะนั่งสมาธิก็นั่งไม่ได้จะสวดมนต์ก็สวดไม่ได้มันเหมือนแบบต้องมีจังหวะอะไรสักอย่างหนึ่งมาขัดตลอด อ่ะอันนี้คือสิ่งที่ที่ท่านบอกมานะคะท่านได้รับบุญจากคุณที่คุณส่งไปให้ทุกครั้งเลยนะคะแล้วก็ท่านยังบอกด้วยว่า เอ่อ คุณเนี่ยเป็นคนที่เก่ง คุณเป็นคนที่เก่งนะคะแล้วก็ อ่าที่ผ่านมามันอาจจะเคยมีอุปสรรคเกิดขึ้นแต่ว่าตอนนี้ณเวลาเนี่ยทุกอย่างมันกำลังจะผ่านไปได้ด้วยดีขอเพียงแค่คุณใจเย็นนะคะและคุณจะได้รับข่าวดีนะคะอ่ะเดี๋ยวหน้าขอดูไกด์นำทางชีวิตของคุณนะ ความสุขของคุณติดตามความสุขของคุณ ใบเนี้ยบอกว่าติดตามความสุขของคุณ ลักษณะเหมือนกับว่า คุณมีเป้าหมายในชีวิตว่าจะทำอะไร นะคะแล้วเป้าหมายของคุณอ่ะมันอยู่ไกลมากมันคือความสุขของคุณ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากได้ความสุขของคุณนะ คุณจะต้องติดตามติดตาม หรือเรียกว่านะ ตามหาความสุขของตัวเอง ตามหาความฝันของตัวเอง ว่าตัวเองอยากได้อะไรหรืออยากทำอะไรกันแน่นะคะ ติดตามหรือตามหาความสุขของตัวเองนะคะอืมอย่ามาปล่อยหรืออย่าอย่าปล่อยให้คนที่ไม่หวังดีมาทำลายความสุขของคุณนะคะ เพียงแค่การกระทำหรือแค่คำพูดของเขานะคะอ่ะโอเค อ่ะมีอะไรที่ท่านอยากจะบอกถึงคุณอีกไหมนะคะ อืม ท่านบอกว่าให้อยากให้คุณเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อในเซนส์ของตัวเอง เชื่อในตัวเองนะคะ มั่นใจในตัวเองให้มากๆนะคะ แล้วก็ ถ้าเรา รู้สึกว่า ไม่สบายใจหรือว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตของเราก็ตาม ขอให้คุณเนี่ย จงนึกถึงท่าน นะคะ จงนึกถึงท่านนะคะ แล้วท่านจะมาช่วย แล้วก็ที่สำคัญ รักษาความสมดุลของชีวิตตัวเอง ไม่ต้องไปเร่งไปรีบหรือไปบีบบังคับตารางเวลาให้มันฟิกจนเกินไป มันจะเหนื่อยนะคะ ตระหนักเอาไว้ว่ามันยังไม่ใช่เวลาของมันนะคะ บางทีเราเราเราเร่งจนเกินไป เราบีบจนเกินไป ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ความสุขของเรามันรอเราอยู่ เพราะฉะนั้นคุณอยากได้คุณก็ค่อยๆไป ไม่ต้องแบบรีบ ไม่ต้องใจร้อน ไม่ต้องวู่วาม ค่อยๆไป ค่อยๆไป แล้วมันจะได้เองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ร่างกายของคุณอะมีค่ามาก ท่านบอกแบบนี้ค่ะ ร่างกายของคุณมีค่ามาก ดูแลตัวเองด้วยนะคะ บางทีคุณปล่อยปละละเลย ไม่ดูแลตัวเอง ไม่สนใจตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็คือดูแลตัวเองด้วยนะคะ รักตัวเอง ประเด็นคือสำคัญคือรักตัวเองนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ นี่น่าเห็นเป็นภาพเหมือนกับว่าท่านน่ะ โอบอุ้มคุณเอาไว้อยู่ นะคะ อุ้มคุณเอาไว้อยู่ แล้วก็ท่านน่ะเมตตาคุณมากๆ ท่านมีรอยยิ้มที่สง่างาม แล้วก็มองดูที่ตัวคุณนะคะ เอ่อ อันนี้คือพลังที่ท่านที่ท่านอยากจะสื่อสารด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวนะขอดูอีกนิดนึง อ่า ไกด์นำทางชีวิตของคุณนะ ท่านบอกว่าถึงเวลาแล้วนะคะ ที่ดอกไม้ของคุณน่ะจะบานเบ่งบานแล้ว ก็สอดคล้องกับใบนี้ที่บอกว่าติดตามหาความสุขของตัวเองนะคะ ถึงเวลาที่คุณจะต้องตามหาความสุขของตัวเองแล้วนะคะ อืม ลบตัวกรองออก อย่างเช่นเราอาจจะไปเจอคนที่ทำไม่ดีมาก่อนนะคะ เคยเป็นศัตรูเป็นอริกับเรา เราก็ลบตัวกรองพวกนั้นไป ไม่ต้องไปคิดถึง สิ่งที่มันเป็นพลังงานด้านลบของพวกเขา ให้เรามองด้านบวกของเขาดูบ้างนะคะ เผื่อเขาอาจจะมีด้านบวกของเขาด้วยเนาะ อ่า นะคะ ให้เปลวเพลิงของกิเลสนะคะ สงบลง โชคดีมากที่คุณได้ตระหนักถึงข้อผิดพลาดของตัวคุณเองนะคะ คุณอาจจะเคยผิดพลาดอะไรบางอย่างมาก่อน หรือเคยผิดพลาดกับใครสักคนหนึ่งมาก่อน แล้วก็อาจจะนึกขึ้นได้ว่า เออ เราควรที่จะแบบ อ่ะ มัน ในเมื่อมัน มันเป็นศัตรูอ่ะ เออ มันเป็นศัตรูเป็นอริเราอยู่อ่ะ เราลองหันมาเป็นมิตรดูอะไรประมาณนี้ หรือว่าลองพลิกวิกฤตให้มันเป็นโอกาสดูกับสิ่งที่คุณกำลังเจอ นะคะ อย่าหลงระเรื่องกับตัวเองนะคะ มันเป็นเหมือนดาบสองคม เพราะฉะนั้นจงแยกแยะความดีและความชั่วออกจากกันให้ได้ คือคำนี้นี่น่ามองว่าบางทีอ่ะสิงห์บางท่านอ่ะ อ่า เนาะชีวิตที่ผ่านมานี่น่ามองว่าคุณอ่ะก็เจ็บปวดอยู่เหมือนกันนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าราบรื่น มันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เจ็บมาเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีเรื่องขัดแย้งตลอด มีคนที่พยายามเอาชนะคุณตลอดเวลา แล้วก็ เอาชนะด้วยทิฏฐิหลายๆทางนะคะ ทุกวิถีทาง แต่คุณก็เจ็บอ่ะ มันเจ็บแล้วมันไม่ได้อะไร ดันทุรังจนเกินไปมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ สำคัญอะ ถ้าเลยบอกว่า ถ้าคุณเจอ ถ้าคุณเจอความสุข ความสุข พอเราได้ความสุขปุ๊บ บางทีเราหลง หลงลืมตัวเองอะไรประมาณนี้ค่ะ อย่าหลงแล้วลื่นกับมันนะคะ แล้วก็ บางครั้งคุณอาจจะเจอใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาในชีวิตของคุณ แล้วก็พยายามที่จะเรียกว่าอะไรนะ หว่านล้อมคุณ เอ่อ ในบางสิ่งบางอย่าง หว่านล้อมคุณด้วยคำพูด ด้วยการกระทำ ด้วยคำพูดดีๆ การกระทำดีๆ อะไรประมาณเนี้ย บางทีเรา เราลืมนึก อืม เราลืมนึกถึง ข้อ ข้อดีและข้อเสียนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราแยกแยะเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นให้ได้ อันนี้คือดี อันนี้คือชั่วนะคะ แยกแยะแบบนี้ให้ได้ อันนี้คือสิ่งที่ท่านฝากบอกมาประมาณนั้น นะคะ แล้วก็มีอะไรอีกนะคะ เดี๋ยวนะ อืม ท่านบอกว่า อยากให้คุณนะ ให้ความคิด ให้ความรู้สึกของคุณ และก็การกระทำของคุณเนี่ยแน่วแน่ แล้วก็จดจ่ออยู่ที่เป้าหมายของคุณ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณจดจ่อกับเป้าหมายของคุณ ชีวิตของคุณ คุณจะสร้างชื่อเสียงขึ้นมาได้นะคะ ใช้เวลาเงียบๆอยู่คนเดียวพักผ่อนทำสมาธิไตร่ตรองกับสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นดูนะคะ อืม เรื่องราวเก่าๆเนี่ยที่มันไม่ดีในใจทิ้งไป เพื่อให้เรื่องราวใหม่ๆในชีวิตมันเข้ามาในในชีวิตของเราบ้าง อ่า นะคะ แล้วก็คุณและก็คนที่คุณรักเนี่ยจะปลอดภัยจากทุกๆสถานการณ์ จะได้รับการคุ้มครองจากท่าน ท่านจะคุ้มครองคุณแล้วก็คนในบ้านของคุณด้วยนะคะ อืม อันนี้คือสิ่งที่ท่านบอกนะคะ อ่ะ มีอะไรที่ท่านอาจจะบอกคุณอีกอ่ะ มีอะไร เดี๋ยวนะ นี่น่าลิ้นพันกัน <laughs> ลิ้นพันกันละ เพราะว่า กี่โมงอะ เออ สี่โมงครึ่ง นะคะ ลิ้นพันกันละ มันเย็นละ อืม พูดเยอะทั้งวันแล้ววันนี้ ขออภัยด้วยนะคะ ลิ้นพันกัน อ่ะ โอเค อ่า ถ้าอยากจะบอกอะไรคุณอีก อืม ชัยชนะที่คุณจะได้รับ ชัยชนะที่คุณจะได้รับ คุณเหนื่อยนะ คุณเหนื่อยมาก แต่คุณไม่เคยท้อ หนึ่งดาบขึ้นมา อุปสรรค อุปสรรค ปัญหา ชัยชนะที่คุณแลกมากับคำว่าความเหน็ดเหนื่อย ความยากลำบาก เอ่อ เหน็ดเหนื่อย ความยากลำบาก หรือว่าที่คุณต้องสู้หรือดิ้นด้วยตัวเองอะ อืม ที่คุณต้องพึ่งตัวเองมาตลอด อืม ตอนนี้มันจะเป็นอิสระแล้วนะคะ มันจะเป็นอิสระแล้ว คุณเป็นคนที่ชอบทำงานคนเดียวเนาะ คือเวลาทำงานเป็นทีมเนี่ย คือทำได้ไหม ทำได้ แต่ว่ามันไม่ค่อย work มันไม่ค่อยมีความสุข สุดท้ายคือมันต้องแบบทำเองอะ มันแล้วมันมีความสุข หรือชอบทำงานอยู่คนเดียวประมาณเนี้ย เงียบๆอยู่คนเดียวแล้วมันรู้สึกว่าสมองมันไปอะ สมองมันโลดแล่นดีอะไรประมาณเนี้ยนะคะ แล้วก็ เอ่อ คุณ ถ้าคุณมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจจะทำอะไรอยู่ในตอนเนี้ยนะคะ อยากทำอะไรคือทำ ทำอะไรคือคุณ คุณต้องหนักแน่นแล้วก็จริงจังนะคะ คุณต้องหนักแน่นและจริงจัง แต่นีน่ามองว่าคุณจะประสบความสำเร็จ มันใช้เวลาค่อนข้างนาน แต่ว่าประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน สุดท้ายแล้วเราจะมีคนรอบๆตัวของคุณชื่นชม แล้วก็ยินดีกับคุณในสิ่งที่คุณทำ แม้ว่ามันจะช้าหน่อยก็ตาม แต่อย่าลืมนะว่าราศีสิงห์เนี่ย ในช่วงนี้คุณจะเป็นคนที่แบบว่าทำบุญกับคนไม่ค่อยขึ้นนะคะ ถ้าคุณมีทีมงานหรือทำงานเป็นทีมอะ เป็นทีมเวิร์กอะไรประมาณเนี้ย คือบางทีคุณทำงานในกลุ่มที่มีคนกลุ่มเยอะๆ เป็นทีมประมาณเนี้ย คุณจะรู้สึกว่าแบบไม่ค่อย ไม่ค่อยอยากทำเป็นกลุ่ม จะเอางานกลับมาทำคนเดียวอะไรประมาณนี้ แล้วมันรู้สึกว่ามันสบายใจมันดีกว่านะคะ เออ แล้วก็อย่างที่บอกก็คือทำบุญกับคนไม่ค่อยขึ้นในช่วงนี้ แต่ก็ไม่เป็นไร ทำบุญไม่ค่อยขึ้นไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องไปซีเรียสนะ อืม แล้วก็อะไรอีกอะนะ Strength Strength แล้วก็ Emperor นะคะ The Emperor เหนื่อย The Emperor ก็บอกเลยว่าเหนื่อยมาก เหนื่อยเหมือนกันนะ มันเป็นเนื้องานที่คุณต้องรับผิดชอบมากๆ บางทีมันเป็นเนื้องานที่ต้องทำเองคนเดียว มันไม่มีใครมานั่งแทนที่ตำแหน่งนี้แทนคุณได้ ทำแทนคุณไม่ได้อะ มันเหมือนเป็นความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านจริงๆอะที่คุณต้องทำ เพราะฉะนั้นท่านเราบอกว่าเหนื่อยแค่ไหน หนักแค่ไหนก็ต้องแกร่ง ต้องเข้มแข็งนะคะ ต้องเข้มแข็งแล้วก็ปลดปล่อยความเชื่อเดิมๆ ความคิดเดิมๆของเราออกไปนะคะ อุปทานเดิมๆของเราออกไปนะคะ เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ แล้วก็ชื่นชมตัวเองนะคะ อยากให้คุณน่ะชื่นชมตัวเองนะ ก็คือว่าทุกครั้งที่คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุข มีความอุดมสมบูรณ์เข้ามาในชีวิตเนี่ย อยากให้คุณน่ะชื่นชมตัวเองนะคะ อืม แล้วก็อะไรอีกอะนะ อืม The Moon คุณดูเป็นคนเก่งนะ อ่า The Moon The Sun อืม Justice คุณเป็นคนที่รักในความยุติธรรม ไม่ชอบเอาเปรียบใคร แล้วก็ไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบด้วยเช่นกันนะคะ คุณน่าจะเป็นคนที่มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำเหมือนกันนะ มีเรียกว่ามีสัมผัสอะไรบางอย่างได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ท่านฝากบอกด้วยว่าให้อภัย เพราะนี่น่ารู้สึกว่ามันเหมือนมีใครที่ทำให้คุณนะรู้สึก รู้สึกแย่นะตอนนี้นะคะ คุณให้อภัย จริงๆคุณเป็นคนที่ใจเย็นอยู่แล้ว คุณเป็นคนที่ให้อภัยกับทุกคนในในเข้ามาที่เข้ามาในชีวิตอยู่แล้ว เช่นอาจจะมีคนที่คิดไม่ดีกับคุณเหมือนที่น้าบอก คิดไม่ดี แต่ว่าคุณก็มักจะอวยพรคนเหล่านี้แหละ ว่าเออโชคดีนะ ไปดีนะ เจริญเถอะนะประมาณเนี้ย คือมันเป็นการกระทำที่แบบว่าเรียกว่าให้อภัย จิตที่ให้อภัย ไม่คิดร้ายกับใคร ไม่ทำร้ายใคร คุณจะอวยพรทุกๆดวงจิตที่เข้ามาในชีวิตของคุณด้วยการให้อภัยพวกเขานะคะ แล้วก็จงจำเอาไว้ว่าสิ่งที่คุณคิดหรือสิ่งที่คุณทำอะไรลงไปก็ตาม ไม่ว่าอะไรก็ตามนะ มันจะกลับมาหาคุณไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่งนะคะไพ่ The Star The Star แปดไม้เท้านะคะ โอ้สวยมากนะคะ อืม สวยมาก ไพ่สวยมาก คือบ่งบอกว่า เออ The Hierophant ท่านแนะนำคุณว่ารักษาศีลห้านะคะ รักษาศีลห้าให้ครบ แต่ตอนนี้คือสิ่งที่คุณทำยังทำไม่ได้ก็คือเรื่องของคำพูด เรื่องของคำพูด หรือบางทีมีใครที่พูดให้คุณรู้สึกแย่ รู้สึกไม่ดี คุณก็จะนอยแล้วอะเออ คือแบบ อ่า เหมือนแบบมันน้ำตามันจะคลอ <laughs> ใครดุนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆอะคุณคุณเป็นคนที่เข้มแข็งนะ แล้วก็ที่สำคัญท่านบอกว่าคำพูดหรือการสื่อสารนี่สำคัญมาก คือคุณต้องมีสติเวลาที่คุณจะพูดอะไรไป ไม่ใช่แบบคิดปุ๊บแล้วพูดปั๊บ ต้องคิดแล้วคิดนานๆด้วยนะ ก่อนที่จะพูดคำนั้นออกไป เพราะว่าคำพูดนั่นคือเมื่อไหร่ที่มันออกไปแล้วอ่ะ มันเอากลับคืนมาไม่ได้ มันทำให้จิตใจของคนได้ง่ายมาก เพราะฉะนั้นท่านเราบอกว่ารักษาศีลห้าให้ครบ แต่การรักษาศีลห้าเนี่ยมันจะมีอยู่ข้อนึงที่คุณยังยังทำไม่ได้นะคะ เออ มันไม่ใช่เรื่องของการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องของคำพูด เรื่องของคำพูด อ่า มันเป็นเรื่องของคำพูดนะ อืม อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ นี่น่าเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญรักษาศีลห้านะ เพราะว่าศีลห้าจะเป็นพื้นฐานของดวงชะตาของชีวิตนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่นะคะใน อี พี หน้า ขอทุกคนโชคดีนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ